ครับวันนี้ได้มีโอกาสมาเที่ยวชม สวนโกโก้พ่อวิรัตครับ โอ้งามคักงามคักคุณ เธอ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 ได้มาอุดรครับมื้อนี้ ปาดงามคักกระดอกกาเดีย เธอเธอเบิ่งพี่น้องบักโกโก้ จักจักจักปีคือพ่อ นี่พระท่านพอสองปีพะนะว่า อืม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 พูดอ่ะ ปัดเถอะปัดเถอะ สุดยอดสุดยอดเลยเออเขาท่าดินดีดินดี โอ้ยคักพูดอ่ะ อืม เอ้ยนี่แหละพูด ครับพูด เออ <laughs> เออครับผมโอ้สุดยอดสุดยอด พูดงามของพ่อวิรัต อืม ได้ ครับ อ่าไปเบื้องต้นดกดกก่อนนะว่าเออเพื่อน
ไปนี่
ครับเพื่อน
ไปมองอันกระต๊อบนั่น
เพื่อนอันนี้กระโดกคักเบิ่งนี่พี่น้อง เพื่อน สุดยอดสุดยอดงามคัก ดิน โอ้เข้าท่าเข้าท่า อืมเพื่อน เพื่อน ถึงกล้วย เพื่อนเบิ้ง เบิ้งครับนี่แหละสุดยอดเลยบักโกโก้อ่าเพื่อน ของพ่อวิรัต อยู่อุดรของห้องครับ โทษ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 มาเบิ้งมาเบิ้ง นี่แหละของแท้นี่ของแท้ เออเพื่อน เบิ้งพี่น้องเบิ้ง อืม บักโกโก้ เพื่อน ดกคัก สุดยอดสุดยอดเบ้อนี่แหละ เอ ที เอ็ม เอ ที เอ็ม ในสวนพี่น้องเอ้ย ฮะ เพื่อน ต่อไป เออโอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด เพื่อนสะวัน อืมเข่าท่าเว้ย โอ้จะได้เอาไปใส่พ่อเด้อบาทนี่ <laughs> โอ้เข่าท่าเว้ยเอาเอา สุดยอดครับอ่ะอ่ะ เบิ้งเจ้าของสวนเพิ่นครับนี่เออ เอาพอวิรัตว่าจากน้อยดูให้มันนะเพิ่นครับนี่ เออคติว่าได้อันได้ได้ยักปีแล้วพ่อ
ยังบ่ทันฮอดสองปีแหม
ท่านได้ฮอดสองปีอืม
เออสงกรานต์ยังสิฮอดเกือบสองปี
ครับ สงกรานต์ฮอดสองปีโอ้สุดยอดครับ ได้อันจักต้นพ่อจุนี่
ห้าร้อยไหม
ห้าร้อย เจ๋วเจ๋วเจ๋วครับเจ๋วโอ้ ครับอ่ะเอาโอ้ดีใจดีใจงามปะโกโก้อืมครับผมเอา